ในส่วนที่ จีนเองอาจจะโดนสหรัฐอเมริกาแบนนะครับในเบื้องต้นเนี่ยจีนทางด้านของอเมริกาคงจะแบนธุรกิจที่เกี่ยวกับด้านอิเล็กทรอนิกส์ของจีนเท่าที่จะแบนได้นะครับดังนั้นหลายออเดอร์เนี่ยอาจจะมีการโยกมาทางด้านไทยแทนเพราะฉะนั้น ผู้ผลิตในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์บ้านเราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับประโยชน์จากจุดนั้นนะครับ สำหรับกลุ่ม ที่นอกจากนั้นในกลุ่มอื่นเนี่ยผมคิดว่าอะไรที่อเมริกาเองอาจจะทำไม่ได้โดยตรงนะครับอย่างเช่นพวกยางเนี่ยอเมริกาผลิตไม่ได้นะครับพวกยางรถยนต์ต่างๆเนี่ยตรงนี้ต้องบอกว่าเราเองก็เป็นคนที่ผลิตยางระดับต้นๆของโลกซึ่งเราน่าจะได้ประโยชน์นะครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อขัดแย้งนิดหนึ่งว่าในฝั่งของลูกค้าหลักๆของบริษัทผลิตยางของเราเนี่ยมันมีทั้งจีนทั้งอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นในภาพตรงนี้มันจะมีขาหนึ่งที่อาจจะได้ประโยชน์แต่ขาหนึ่งก็อาจจะมีความเสี่ยงจากเศรษฐกิจจีนหรือว่าจากผู้ประกอบการจีนที่อาจจะได้รับผลกระทบนะครับส่วนถุงมือยางที่เป็นถุงมือพวกโดยเฉพาะถุงมือทางด้านการแพทย์เนี่ยต้องบอกว่าจีนเองเป็น คนที่เป็นผู้ส่งออกที่เป็นรายหลักๆในตลาดอเมริกาการแบนตัวนี้หรือว่าการขึ้นภาษีเยอะๆจะส่งผลกระทบต่อยอดของจีนแน่นอนนะครับแล้วเราอาจจะได้ประโยชน์เพียงแต่ว่าสิ่งที่ตอบยากก็คือว่าตกลงแล้วถุงมือยางของจีนที่ถูกแบนเนี่ยมันจะเล็ดลอดหรือว่าวนกลับมาเนี่ยแข่งกับเราในตลาดอื่นๆที่ไม่ใช่ตลาดอเมริกาหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็เห็นว่าในขาที่เราได้ประโยชน์เนี่ยมันมีมิติอื่นที่บางทีก็ต้องไปตามดูด้วยว่ามันจะมีขาอื่นนะที่เข้ามากระทบหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าภาพตรงนี้พวกนี้เป็นเบื้องต้นเป็นกลุ่มที่อาจจะได้ประโยชน์แต่ว่ามันก็จะมีขาหนึ่งที่เราต้องติดตามเพราะยังไม่มีใครทราบผลกระทบที่ชัดเจนครับ